ระหว่างเคมูลกำลังนวดนะคะเด็กจิ๋วขอไปเลือกของเล่นกันนะคะเคมูล
เป็นเรื่องของเล่นกันโอเค
สวัสดีค่ะ อะไรให้หนูเล่นบ้างคะ
อ๋อ อันนี้ก็จะมีเป็นบาติก บาติกก็คือเป็นผ้าแล้วเราก็จะเอาระบายสีลงไปในนี้
โอ้จะยากเกินไหมครับเด็กจิ๋วครับ <laughs> ฮะ
<laughs> อันนี้ก็พอสมควรอยู่ครับ
มีอะไรอีกคะ
อ่า แล้วก็จะมีทางด้านนี้เป็น airplane เป็นทำประดิษฐ์จากไม้ไอติมทั้งหมด
โอ้อันนี้จิ๋วชอบแน่ค่ะ
ยังไม่อยากทำ
ครับ ก็จะมีรถ มีเครื่องบิน
อ๋อทำมาแล้วแต่ว่าให้ระบายสีเฉยครับ
ใช่เราจะให้ลูกค้าระบายสีเฉยๆครับ
อืม
แล้ว
เอาอะไรครับเด็กจิ๋วครับ
เอ่
ผมว่าเครื่องบินน่ะเจ๋งค่ะ
อ
<chuckles>
อันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เอออยากทำ อยากทำ
ไหนถามพี่ว่าสิหนูทำได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
อันนี้หนูทำได้ไหม
ทำได้ครับ เอารูปอะไรดีอะครับ <chuckles> แล้วก็จะมี Happy Bird มีปล
Angry Bird
เอาอันนี้
า ปลาใช่ไหมครับ ได้ ชึบ สีแดง สีฟ้า สีเขียว
เอาสีค่ะ
สี หรือว่าเอาทุกสีเลย
นี่เป็นสีอะไรครับ
อันนี้คือสีที่ใช้สำหรับเพ้นท์บาติกโดยเฉพาะครับ
อืม
พอเดี๋ยวพอถ้าทาไปแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราจะต้องใช้จุ่มโซเดียมแล้วก็จะต้องเอ่อต้ม
อ๋อ
อันนี้จะใช้เวลานิดนึงครับ แต่บาติกนี่มันอัศจรรย์มากครับ พอทายังไงก็ออกมาสวยครับ เป็นงานที่แปลกมากใช่
ถามมั่วๆก็สวยนะจิ๋วลองดูค่ะ
ใช่
มั่วดูสิจะสวยไหมคะเด็กจิ๋วคะ
พอออกมาทีไรก็สวยทุกทีครับ สวยทุกผืนเลย หือ
แคมูลกำลังนวดอยู่นะคะ
อา
มาเลย
นี่ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้ลองให้ดูก่อนนะ เอาสีอะไรครับ
โอเค
อ่า อันนี้ใช่ไหม อันนี้สีฟ้า แล้วก็จุ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอจุ่มอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้ แล้วก็จุ่มไปเอง เดี๋ยวมันก็จะไหลไปเองเห็นไหมครับ แต่อย่าให้เกินไปข้างนอก เพราะว่า มันจะมีขอบตรงนี้ช่วยกั้นเราอยู่ อ่า เนี้ย เห็นไหมมันก็จะไหลไปเองง่ายนะครับ อ่าอ่ะลองดูครับ นี่โอเค อ่าคราวนี้ก็ค่อยๆไล่ไล่ตาตาตัว
อ๋อไอตัวเส้นดำมันเป็นอะไรครับทำไมสีมันถึงไม่เข้าไปครับ
เพราะว่าตรง <coughs> ตรงนี้มันจะเป็นไอเหมือนคล้ายๆเทียนครับผม
อ๋อเป็นเทียนเป็นพวกแว็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับเป็น ใช่พวกแว็กพวกนี้ครับมันจะเคลือบอยู่ พอเวลาเราเราไปต้มใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดไป
โอ้ อ๋อ
อ่ามันก็เลยเลยกลายกลายเป็นขอบของมันโดยอัตโนมัติ
เจ๋งค่ะเด็กจิ๋วใช้ได้ค่ะ
อ่า
พลิกกลับด้านดีกว่าอ่าโอเคค่ะ ไงคุณแม่นวดอะไรครับ
ฮะนวดไหล่อยู่สบาย
นวดอะไรครับ
คอบ่าไหล่ อันนี้คืออยู่ริมสระน้ำเลยนะ เรานวดไปก็ดูน้องพิมเล่นน้ำทำกิจกรรมได้ คิดขับเขาก็มีตรงนี้ ข้างในห้องแอร์ก็มี แต่น้องพิมแบบว่าเพิ่งขึ้นจากน้ำมาตัวเปียกก็เล่นตรงนี้ได้เลย
เสร็จแล้วตัวหนึ่งนะคะ
เออใช้ได้เด็กจิ๋วใช้ได้ค่ะ
ป้าเสร็จแล้วค่ะต่อไปเป็นสีพื้นนะคะ
อ่าสีพื้นสีอะไรสีฟ้าใช่ไหม
โอ้น่ารักอะจิ๋ว
ว้าว
มีบริการแตงโมเย็นชื่นใจด้วยป้าเป้าด้วยนะ คนละอัน
ค่ะ
แล้วก็น้องพิมขอบคุณมาก
แม่นวดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เย็นนะ
แดง
โอ้ยจิ๋วสวยเลยค่ะจิ๋ว
แล้วค่ะ
โอ้ยสวยมากค่ะเด็กจิ๋ว
อืมจะมีเลอะเยอะเล็กน้อย
ต่อไปต้องให้พี่เขาไปทำกันวิธีอีกเยอะนะคะ
ใช่ก็ต้องมีไปตากไปเคลือบอะไรนะโซเดียมไปต้มไปอะไร
ต้ม
อยากดู
หลายอย่างเลยอะค่ะ นู่นพรุ่งนี้ถึงจะได้อะหรออันนั้นอาจจะยาก
ไปบ๊ายบายค่ะจิ๋ว
อันนี้เรายกให้พี่เขาไปทำต่อแล้วพรุ่งนี้เราจะได้คืนมาค่ะ
สวยจังเลย
อ่ะจิ๋วขอบคุณพี่ทีหนึ่งลูก
ค่ะ
ครับ
<chuckles>